เช้าวันอาทิตย์ฝนตกตกอยากนอนตื่นตักหวันเที่ยงพี่น้องเหอ เสียงผัวมาแล้ว น้องตื่นตาตีสิบแล้ว ฉันกะจ้า แม่ผัวนี่พลอยกันนะ นอนวันไม่แยงมองไม่ยกขึ้นผึดแม่โอ้ยพอลูกเบาแรงหนึ่งแม่ผัวเริ่มทันทีวันนี้ ฉันจะทำกับข้าวใส่หมากหลอดให้แม่ผัวกิน เธออย่าดังนะ เธออย่าเช้านะ เงียบเงียบไว้ก่อนนะ ยกขึ้นจากที่นอนถึงก็เดินเข้าครัวเลยค่ะ รำคาญ รำคาญทั้งผัวทั้งแม่ผัวค่ะ หอมเจียว แล้วก็เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แข็งอะค่ะ เอามาทอด แล้วก็เจียวหอมลงไป แล้วก็ใส่กะทิค่ะ วันนี้จะผัดบี้หุนค่ะ ผัดบี้หุนกินกับส้มตำค่ะ อยากกินอะไรแซ่บๆ ในปัตตภีนี้คงไม่มีอะไรแซ่บเกินแม่ผัวดิฉันอีกแล้วเลยค่ะ เส้นบี้หุนหรือเส้นหมี่ก็ได้นะคะ เด็กสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาเรียกเส้นหมี่กันแล้วค่ะ แต่แม่น้องปุณก็ยังเรียกบี้หุนอยู่เหมือนเดิมนะคะ บางทีก็ไปสั่งก็ ก๋วยเตี๋ยว แม่ค้าถามเอาเส้นอะไรคะ เส้นบี้หุนค่ะ เขาก็มองหน้าอีเถานี้มาแต่ไหน
นั่งปลา
<laughs> ฉันก็นะ คนใต้มันก็จะสวยๆหน่อยค่ะ ปรุงรสค่ะปรุงรส
ไอ้อันมันนั่งปลา
น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็ เอ่อ น้ำส้มสายชู แม่เอ้ย นึกกันว่างอีออก ชิมรส แล้วก็ใส่ กุ้งแห้ง แล้วก็ใส่เส้นบี้หุนลงไปแค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็ผัดไม่มีอะไรเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวค่อยไปใส่หมากหลอดทีหลัง ยังไม่ลืม ยังไม่ลืม เค้น เค้น เค้นอยู่ในใจอยู่เลย แต่ดินแกยังหลายไร่อยู่ ยังไม่ได้โอนที รอก่อนเนาะ พี่น้องเนาะให้แกโอนดินให้เสร็จก่อน อันนี้ไฟแรงนะคะ ไฟแรงแล้วก็ใส่ผักลงไปค่ะ ผักเราก็จะได้ไม่ ไม่ดำนะคะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แล้วก็ลงได้เลยค่ะ จากนั้นก็เจียวไข่ ร่อนไข่ร่อนกระทะ ร่อน ร่อนเอวไปด้วยนะคะ ขณะที่ทำก็ร่อนเอวไปด้วยค่ะ ร่อนไข่ให้สวยๆ ทำให้บางๆนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ ม้วน ทำไข่ม้วนๆ มันจะได้หั่นง่ายๆ ตำส้มตำ เอาแซ่บๆ ใส่ปลาร้าเยอะๆ เพราะแม่ผัวไม่กินปลาร้า <laughs> จากนั้นก็โรยค่ะ เสร็จแล้วจ้า